พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่าทำไมค่าพายถึงมีค่าประมาณ 3.14 ว่าแต่เอ๊ะประวัติความเป็นมาของค่าพายเป็นยังไง อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิต้นคิดว่ากันว่าเมื่อ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลชาวบาบิโลนได้ค้นพบอัตราส่วนระหว่างความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมกับเส้นผ่าศูนย์กลางมีค่าประมาณ 3 เสมอ ต่อมาอาร์คิมิดิสได้คำนวณค่านี้พบว่ามีค่าประมาณ 3.1406 และเมื่อพุทธศักราช 2249 วิลเลียม โจนส์นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษได้เป็นคนริเริ่มใช้เครื่องหมายพายเป็นครั้งแรกครับ
เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเขามีวันพาย ซึ่งจัดนิทรรศการเกี่ยวกับค่าพายเป็นประจำทุกปีด้วยนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตรงกับวันไหนเดือนอะไร สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี